ประวัติการด้านสมรรถนะแห่งพลังที่ยังไม่เคยมีมาปรากฏแล้ว Honda MTX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ รถวิบากใหม่ เครื่องสปอร์ตระบบ เอ ที เอ ซี พลังฉกาจกล้า ต้นจัดปลายแรง
Honda MTX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ คันนี้เป็นรถของทางค่าย Honda นะครับ เป็นวิบากในประเทศไทยในสมัยก่อนคันแรกที่มีระบบระบายความร้อนด้วยน้ำนะ แล้วก็โช้คหลังเป็นสวิงอาร์มโปลิงสมัยก่อนเนี่ยโช้คหลังเขาก็จะเป็นโช้คคู่ มี Honda ทำแปลกแหวกแนวออกมามากในสมัยก่อนถือว่าล้ำมาก เปิดตัวครั้งแรกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สีแรกเนี่ยที่ขายเนี่ยก็จะเป็นสีส้มน้ำเงิน ส้มเบาะน้ำเงินนะครับ หลังจากนั้นก็เปิดตัวที่สองที่สามออกมาก็จะเป็นมีสีแดง สีขาว สีดำเหลืองอะไรพวกเนี้ยนะฮะ ส่วนคันนี้เนี่ยได้มาเจ้าของเดิม ซื้อมาเดี๋ยวนะ ขอดูข้อมูลนิดหนึ่งอ่าเจ้าของเดิมซื้อมาเมื่อสองตุลาสองห้าสามศูนย์ แล้วก็เปลี่ยนมือกันมาจนมาถึงผมเนี่ย ผมก็เอามาจดทะเบียนใหม่ จดทะเบียนใหม่จัดการบิ้วใหม่ทำสีเปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่ เพราะว่าเขาเขาไม่ได้ต่อทะเบียนเกินสามปีมันขาดก็ต้องทำใหม่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนส่วนใหญ่อุปกรณ์ทั้งหมดในคันนี้เปลี่ยนใหม่เกือบทั้งหมดเลย เกินครึ่งอ่ะ แล้วที่เปลี่ยนเนี่ย พยายามหาของแท้เดิม ให้ได้มากที่สุดด้วย เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ ก็อะไรตามรูปที่หานี่เลย หมดไปเยอะใช้เวลาเป็นปีก็จะได้แบบนี้ ที่เปลี่ยนใหม่ไปเนี่ย ที่หายากๆเลยนะ หลักๆเนี่ย เรือนไม้นี่เรือนไม้ราคาก็แล้วแต่ใครจะหา แต่มีอาจจะโชคดีก็ไม่ถึงหมื่นนะ หาได้ ของแท้ใหม่ นี่ ตอนได้มานี่ศูนย์โล แต่พอทำเครื่องใหม่ก็ลองขี่วอร์มเครื่องขี่เล่นไป เก้าสิบกว่าโลนะ เปลี่ยนใหม่หมด off run สวิตช์ถังน้ำมันเนี่ยใช้เดิมแต่ทำสีใหม่ ชุดสีเปลี่ยนใหม่แท้ใหม่ทั้งคัน ตะแกรงหลังนี่ก็ของแท้ใหม่ ปลายท่อ แท้ใหม่ เปลี่ยนใหม่หมด พักเท้า ขาเบรกขาเกียร์ คาบู มีวงล้อเนี่ย วงล้อไม่ไม่ไม่ใช่ของเดิม ไม่ใช่แท้เดิม หม้อน้ำ หม้อพักนี่เปลี่ยนใหม่ ตะแกรง ตะแกรงนี้ได้เป็นแท้มือสองมา ไฟหน้าเนี่ยแท้ใหม่ ไฟเลี้ยว กระจก ขาตั้ง พยายามจะทำให้มันเหมือนเดิมให้มากที่สุด พวกดันโซ่เนี่ย สเตอร์บังบังโซ่เนี่ย นะ และที่หายากมากๆเลย กุญแจ นี่ เป็นกุญแจของทาง Honda แล้วมีเลขด้วย แล้วกุญแจเนี่ย มันใช้งานได้เหมือนตอนสมัยที่เขาขายเปิดตัวใหม่เลย คือ หนึ่งดอกใช้ได้ทั้งคัน ก็คือมีเนี่ย เปิดสวิตช์ปิดเปิดล็อกคอ แล้วก็ตัวล็อกหมวกกันน็อก อันนี้หาไม่ค่อยได้นะ เนี่ย ดอกเดียว มันใช้งานได้ ทั้งคันเลย หายากแล้วล่ะ อาจจะมีมือสองที่เป็นเซ็ตหลงหลงมาแต่ แท้ใหม่แบบนี้หายากแล้ว กล้าพูดเลยว่าหายากแล้ว ทุกอย่างใช้งานได้ ทำให้มันใช้งานได้จริง อันนี้เตือนออโต้ลูป คือมันหมด มันจะหมดละ มันก็เลยเตือนเรา ไฟเลี้ยว ทำให้มันใช้งานได้จริง ไฟเลี้ยว ไฟเบรก ไฟหน้า อะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวเราลองฟังเสียงกันดู นี่ ไฟ ไฟเกียร์ว่างก็ขึ้น อันนี้ไฟหน้าขึ้นโชว์ ปิดมันมันก็ดับละ ตัวไฟหน้าเนี่ยมันก็จะมีเป็นตัวไฟหรี่ ไฟหรี่มันก็จะขึ้นเป็นดวงเล็กๆ ตรงเนี้ยดวงเล็กๆ แล้วก็เปิดไฟหน้า ไฟตัวนี้ก็จะติดไฟใหญ่ แล้วก็มีไฟสูงไฟต่ำสวิตช์ไฟสูงไฟต่ำแยกอีก ตรงนี้ไฟสูงไฟต่ำ เดี๋ยวเราลองฟังเสียงกันดู เสียงรอบเครื่องนิ่งๆเลยนะรอบเครื่อง Off run อ่าพอปิดก็ดับ ทำงานได้ปกติ คันนี้เดี๋ยวทำเครื่องใหม่วางลูกใส่ลูกร้อยสามห้าของวิกเตอร์ไป คือทำเพื่อเก็บไม่ได้ทำเพื่อใช้นะครับ เสียงสองจังหวะมันเป็นเอกลักษณ์ มันเพราะ เดี๋ยวลองดูไฟหน้า เสียงมันเพราะดีจริงๆสองจังหวะนะครับ